ถ้าบล็อกแล้วไปส่องอีกล่ะคะ อันนี้ก็ไม่มีใครช่วยได้แล้วจ้ะ <laughs> บล็อกแล้วยังไปส่องเขาอีกบ้าป่ะ ตัดใจไม่ขาด คือถ้าตัวเราอะตัดใจไม่ได้อะ เราหนีไปไหนเราก็หนีไม่พ้น เราบล็อกเขาเราก็ไม่สำเร็จ นะฮะ มันอยู่ที่ใจเราอะ ตัดไม่ได้ก็หาผัวใหม่ไม่ได้อะก็ทนทรมานเฝ้ารอผัวเก่าต่อไป ให้พัดลมมันเป่าจนแห้งในฤดูร้อนต่อไปนะ คนอื่นเขามีผัวใหม่ไปกันล่าเริงสนุกสนานชุ่มฉ่ำแล้ว เรายังต้องเป่าพัดลมแห้งรอผัวเก่าอยู่ ก็ก็ไปส่องมันต่อ ชีวิตจะได้ไม่ต้องเดินหน้า ชีวิตจะได้ย่ำอยู่กับที่แล้วก็ถอยหลังลงไปในโคลนตม นะ ถ้ายังยังส่องผัวเก่าอยู่เนี่ย เออชีวิตไม่เจริญหรอกชีวิตมันก็คิดถึงแต่อดีตเฝ้าฝันถึงผัวเก่าพัดลมเป่าจนแห้ง ในขณะที่เพื่อนบ้านมีผัวใหม่ไปแล้วล่าเริงไปแล้ว บางคนมีผัวใหม่ไปสามคนแล้วไอ้นี่ยังเฝ้ารอผัวเก่าอยู่ให้พัดลมเป่าให้แห้งให้เฉาให้เหงาให้หงอยอยู่ ในขณะที่ผัวเก่าแม่งมีเมียใหม่ไปแล้ว มันไม่มาสนใจแล้วของแห้งๆอ่ะ ใครมันจะอยากมาเอาของแห้งๆมันก็ไปเอาของใหม่ๆสดๆตื่นเต้นกว่า กินของใหม่กินคนใหม่มันอร่อยกว่ามันตื่นเต้นกว่าใครมันอยากจะมากินของเก่า เออถามหน่อยคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณไม่ใช้สติปัญญาไม่ใช้สมองบ้างเลยเหรออยากจะกินแต่ของเก่าๆอ่ะ ในขณะที่ในโลกนี้มีคนตั้งเยอะอ่ะไม่คิดอยากจะกินอะไรใหม่ๆเหรอถามหน่อยเออ อาหารอย่างอื่นก็มีให้กินไม่ลองกินบ้างเหรอชีวิตเนี่ยเกิดมาเนี่ยเออ สอนแล้วเหนื่อยใจนะบางคนอ่ะบางคนที่วกวนอยู่แต่ในเรื่องเดิมๆเนี่ย ไม่รู้จักลืมตาออกมาจากกะลาออกมาจากกะละมังที่มันครอบอยู่เนี่ยก็ไม่มีใครช่วยได้นะถ้าตัวเราไม่เอาตัวเราออกมาจากกะลาออกมาจากกะละมังเนี่ยโลกใบนี้มันต้องกว้างใหญ่คนมีตั้งเยอะตั้งแยะ จมอยู่แต่ในอดีตจมอยู่แต่ในผู้ชายคนเดียวคนเดิมเนี่ย หัดลืมตาอ้าปากมองดูโลกกว้างซะบ้าง เออจะได้เห็นว่าผู้ชายมันมีตั้งเยอะหล่อกว่ารวยกว่าใหญ่กว่าสูงกว่าเก่งกว่าดีกว่า มีเยอะแยะ ไปเลือกกินออกไปเลือกกินออกไปใช้ชีวิตอืม